สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง โปรเน็ต 512K นะครับ ก็คือจะประมาณนี้กันเลยนะครับ เน็ต 512K ก็คือ เป็นเน็ตที่มาพูดถึง 512K กันหน่อยเนาะ ก็คือเป็น 512K กับ 128K ใช่ไหม จะประมาณนี้กันเลย นะครับ กับ 512K เนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างไรวันนี้เรามาพูดกันหน่อยนะครับ 512K ก็คือมาสรุปให้ฟังนะครับ เรามาพูดกันหน่อยนะครับ ก็คือเป็นแบบ อย่างนี้เลย นะครับ 512K จะเป็นความเร็วที่ เป็นเน็ตไม่อั้นนะครับเป็นแบบ ที่ speed ที่ค่อนข้างที่จะช้า เป็นเน็ตแบบไม่แรงนะครับ ก็คืออย่างที่ช่องกรเรืองแสงเขาว่านะครับ ว่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ แต่ใช้ได้ครับแต่จะเป็นเน็ตแบบที่ค่อนข้างที่จะดู YouTube แล้วสะดุด นะก็คือเป็นดู Facebook ได้ ดูวิดีโอผ่าน Facebook ดูจุกดู TikTok นะครับหรือดู YouTube นะครับก็จะประมาณนี้กันเลย นะครับแต่ว่าทำอะไรได้บ้าง ครับเราสามารถทำ เราสามารถวิดีโอคอลได้ด้วยนะครับ full call นะครับ WhatsApp ได้ด้วยนะครับสามารถทำ เราก็ทำการเปลี่ยนโปรนะครับเปลี่ยนโปรเป็นซิมโซเชียล นะครับกดดอกจัน935ดอกจัน4สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะครับเป็นการสมัคร โปรซิมโซเชียลนะครับก็จะ ตามนี้กันเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะสมัครโปรนี้ก็คือให้กดตามนี้นะครับ แต่ว่า จะทำการเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับตามนี้กันเลยนะครับ แต่ว่า 128K ตัวนี้นะครับ เวลาเราเล่นไปนะครับมันจะช้าช้ามากๆนะครับช้ามากเลย เวลาเราเล่นปุ๊บเนี่ยช้ามากครับ 128K นะครับ เราเล่นไปจนสุดนี้แล้ว มันจะช้ามากนะครับก็ จะตามนี้กันเลยนะครับ ช้ามากนะช้าเป็นอย่างไร ช้าเป็นเต่าคานเลยครับ <laughs> ช้าเป็นเต่าคานนับแสดงว่า เราอะ สมัคร 128K ใช่ไหมเหมือนเน็ต ซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชา นะครับ เราอะสมัครแต่ว่าเราไม่ได้เล่น ซิม ออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชาแต่ว่าเราไปสมัครโปรอย่างอื่นนะ ทำให้ติดเงื่อนไขโปรนี้นะครับว่า เรานะครับเราไม่ติดเงื่อนไขโปรนี้นะครับ เราก็สมัครโปรนี้ไปปุ๊บแล้วก็ได้ซิมปั๊บมา ก็ตามนี้เลยถูกต้องไหมครับก็ จะตามนี้เลยนะครับ <sighs> เงื่อนไขก็ <laughs> ไม่มีอะไรน่าซับซ้อนนะครับ <laughs> ก็คือจะตามนี้เลยนะครับ เงื่อนไขก็คือ ติดเงื่อนไขตัวนี้นะครับ ก็คือจะตามนี้เลยนะครับ เวลาเราดู YouTube เนี่ย 512K ตัวนี้มันก็จะ drop speed อยู่ที่ 64K ใช่ไหม 64K มันก็จะใช้หมดตัวนี้ไปหมดนะครับ เวลาเราสมัครโปร 64K ตัวนี้มันก็จะ มัน drop speed ไปหมดเดี๋ยวผมจะมาเล่าในคลิปต่อไปนะครับ โอเคก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ